โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของข้อที่สี่เนาะ แบบฝึกหัดท้ายบทที่เจ็ด เคมีเล่มสาม ม ห้า เนาะ อ่ะ เด็กๆดูโจทย์เนาะ ข้อที่สี่ลูก เขาบอกว่าภาชนะใบหนึ่งบรรจุอากาศหนึ่งลิตร ซึ่งมีความดันหนึ่งบรรยากาศ เมื่อเติมไอออนไฮดรอกไซด์และนำลงไปในภาชนะ จะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนในอากาศดังสมการ เมื่อตั้งไว้จนแก๊สออกซิเจนในภาชนะทำปฏิกิริยาจนหมด ความดันภายในภาชนะเป็นเท่าใด กำหนดให้อากาศในภาชนะมีแก๊สออกซิเจนร้อยละ ยี่สิบเอ็ด โดยปริมาตร และปริมาตรของแข็งของเหลวน้อยมาก จนไม่รบกวนปริมาตรของแก๊สในภาชนะ อ่ะ โจทย์ค่อนข้างยาว อ่ะ เอาปากกาครูเป็นอะไร ขอเวลาแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค มาละ อ่ะ เด็กๆเริ่มเลย เด็กๆวาดภาชนะก่อน ภาชนะใบหนึ่งบรรจุอากาศหนึ่งลิตร ความดันหนึ่งบรรยากาศเนาะ อ่ะ เด็กๆวาดรูปภาชนะนี้ก่อนนะ คุณครูวาดไว้ตรงนี้ละกัน ตรงไหนดี อ่ะ โอเค อันนี้เป็นภาชนะปิด ซึ่งข้างในเนี่ยมีอากาศ อ่ะ โอเค ซึ่งคำว่าอากาศลูก มันก็คือมีแก๊สอยู่หลายชนิดถูกไหมลูก มีออกซิเจน มีไนโตรเจน มีคาร์บอนไดออกไซด์ มีบาบาบา อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าปริมาตรของภาชนะ หรือพูดง่ายๆคือปริมาตรของอากาศเนี่ยคือ หนึ่งลิตร ซึ่งมันมีความดันเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ฟังครูนะ ในเนี้ยซึ่งมีออกซิเจน ไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย เขาบอกว่าเมื่อเราเติมสารตัวนี้ลงไปลูก มันจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ นั่นหมายความว่า ออกซิเจนที่อยู่ในเนี้ย มันสามารถทำปฏิกิริยากับอีตัวนี้ แล้วก็ได้เป็น สอง เอฟ อี โอ เอช ห้อยสาม ซึ่งจากสูตรที่ปรากฏในสมการเคมีลูก สาร ที่ปรากฏลูกเป็นของแข็ง เป็นของเหลว แล้วก็เป็นของแข็ง ซึ่งเขาบอกว่าของแข็งและของเหลวเนี่ยไม่รบกวนปริมาตรของแก๊ส นั่นหมายความว่าของแข็งเหล่านี้ไม่รบกวนความดันของแก๊สในระบบนี้อ่ะ ทีนี้มันมีตัวเดียวที่เป็นแก๊สก็คือ แก๊สออกซิเจน นั่นหมายความว่าถ้าแก๊สออกซิเจนถูกทำปฏิกิริยากับ ไอออนไฮดรอกไซด์ปุ๊บ ความดัน ภายในระบบลูกที่มันเคยเป็น หนึ่ง เอ ที เอ็ม หนึ่ง เอ ที เอ็ม เป็นความดันของอากาศถูกไหมที่มีออกซิเจนอยู่ด้วย อยู่ๆออกซิเจนหายไปลูก หายไปเพราะว่ามันมาทำปฏิกิริยากับนี่ ดังนั้นความดันหลังจากคำนวณแล้ว ความดันรวมภายในระบบจะต้องลดต่ำลงกว่า หนึ่ง เอ ที เอ็ม ถูก ถูกไหมอ่ะ ทีนี้ เราจะมาหา ความดัน ของออกซิเจนกันว่าความดันของออกซิเจนที่มันเคยอยู่ในเนี้ยมันมีความดันเท่าไหร่ โอเคไหม ความดันของอีนี่ที่อยู่ในภาชนะเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเรารู้ความดันของอีนี่ที่อยู่ในนี้ หนูก็เอา หนึ่ง เอ ที เอ็ม ลบออกจากความดันของออกซิเจน นั่นก็คือจะเป็นความดันที่มันลดลง โอเคไหม โดยสูตรที่ใช้ในการคำนวณนะ เราจะใช้ ความดันของ ออกซิเจน ซึ่งความดันของออกซิเจน หนูสามารถใช้ประโยชน์จากสูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ถ้าจะหา P อย่างเดียว หนูก็จะได้เป็น เอ็น อาร์ ที ส่วน V โอเคไหม คุณครูจะใช้เป็นความดันย่อยของออกซิเจน ก็หาได้จากโมลของออกซิเจน คูณกับ อาร์ ที ทั้งหมดหารด้วย V V ก็คือปริมาตรของภาชนะ คุณครูจะมาเทียบอัตราส่วนกับความดันรวม ถ้าหนูจะหาความดันรวม จำนวนโมลตรงนี้ก็เป็นจำนวนโมลรวม คูณกับ R คูณกับ T ส่วนด้วย V ซึ่งปรากฏว่าตัวแปรที่มันเหมือนกันก็คือ R ถูกไหม T เหมือนกันไหม มันคืออุณหภูมิเดียวกัน V ก็คือ V เดียวกัน ก็คือปริมาตรของภาชนะเนาะ ดังนั้นจากการแทนสูตรตรงนี้ มันจะเหลือแค่ P ของออกซิเจน เท่ากับ N ของออกซิเจน หารด้วย N รวม คูณกับ P รวม ซึ่ง จำนวนโมล ของออกซิเจนกับจำนวนโมลรวม เขาไม่ได้ให้มาตรงๆลูก แต่เขาบอกว่า ในอากาศมีแก๊สออกซิเจนร้อยละ ยี่สิบเอ็ด โดยปริมาตร นั่นหมายความว่าถ้าหนูให้ โมลของอากาศเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ถ้าหนูให้โมลของอากาศเท่ากับ หนึ่ง หรือพูดง่ายๆคือให้มันเป็นเท่ากับหนึ่งร้อยก็ได้อะ มันจะเป็นโมลของแก๊สออกซิเจนไปกี่โมล ยี่สิบเอ็ด โมล ถูกไหม แล้ว P รวมเขาให้มาแล้ว P รวมอยู่ตรงไหน นี่ ก็คือเป็นความดันของอากาศ อ่ะ หนูก็แทน P รวมเป็น หนึ่ง เอ ที เอ็ม พอหนูได้ หนึ่ง เอ ที เอ็ม แบบนี้ปุ๊บ หนูก็กดเครื่องคิดเลขลูก หนูจะได้ P ของออกซิเจนเท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เอ ที เอ็ม นั่นก็คือความดันของแก๊สออกซิเจน ตอนที่มันอยู่ในถังเนี่ย มันคือ ศูนย์จุดสองหนึ่ง แต่มันถูกเอาไปใช้ทำปฏิกิริยากับ เอฟ อี โอ เอช ห้อยสอง หมดแล้ว ดังนั้นความดันรวมของภาชนะ ของแก๊สในภาชนะจะลดลง ถูกไหม ความดันรวมหลังเกิดปฏิกิริยา หลังเกิดปฏิกิริยา นั่นก็คือแก๊สออกซิเจนเนี่ยหายไปลูก หนูจะได้ความดันรวม ความดันรวม เท่ากับเอา หนึ่ง เอ ที เอ็ม ตอนแรก ลบด้วยความดันของแก๊สออกซิเจน หนูจะได้คำตอบของข้อนี้คือ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เอ ที เอ็ม อ่ะ คำตอบอยู่ตรงนี้ โอเค โอเคไหม อ่ะ ต่อไปมาดูข้อห้าลูก มีแต่โจทย์ยาวๆเนาะ ท้อแท้จริงๆ อ่ะ ข้อห้าลูก ภาชนะใบหนึ่งมีปริมาตรหนึ่งลิตร บรรจุแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ความดัน หนึ่งจุดห้า บรรยากาศ และอุณหภูมิ สามสิบสอง องศาเซลเซียส เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวครูจะวาดรูปนะ คุณครูจะวาดรูปจากสีชมพูที่ครูเน้นนะ ก็คือมีภาชนะใบหนึ่งลูก ภาชนะใบหนึ่ง ภาชนะใบนี้บรรจุแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งปริมาตรของภาชนะหรือ V เนี่ย เท่ากับ หนึ่ง ลิตร หนึ่ง ลิตร แล้วก็มันมีความดัน P เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เอ ที เอ็ม อยู่ที่อุณหภูมิ สามสิบสอง องศาเซลเซียส แปลงเป็นอุณหภูมิเคลวิน ก็คือเอาไปบวกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสาม หนูจะได้อุณหภูมิเคลวินเท่ากับ สามร้อยห้า เคลวิน อ่ะ ทีนี้ต่อ เขาบอกว่าเมื่อเติมสารละลายของลิเธียมไฮดรอกไซด์ ปริมาตรน้อยมาก พบว่าลิเธียมคาร์บอเนตเกิดขึ้น สามจุดศูนย์ กรัม เนื่องจากคาร์บอนไดออกไซด์บางส่วนทำปฏิกิริยากับลิเธียมไฮดรอกไซด์ ดังสมการเคมี ถ้าอุณหภูมิคงที่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เหลือมีความดันเท่าไหร่ อ่ะโอเค ถ้าดูจาก จากโจทย์เนาะเขาบอกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตอนแรกเนี่ย มันมีอยู่ มันมีอยู่ มีอยู่เท่านี้ถูกไหมลูก อยู่ๆเขาก็เติมสารตัวนี้ ลงไป ซึ่งสารตัวนี้จะไปทำปฏิกิริยากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ โอเคไหม ซึ่งมันจะทำให้ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในนี้ลดลง โอเคเนาะ ดังนั้นความดันของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หลังจากที่เอามันบางส่วนมาทำปฏิกิริยากับไอเนี้ยความดันของอีเนี่ยต้องลดลง ดังนั้นความดัน จะ ต้องต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า เอ ที เอ็ม อ่ะ ทีนี้ หนูดูนะ เราจะเริ่มนะ จากตรงนี้ลูก เราจะเอาคาร์บอนไดออกไซด์บางส่วน แสดงว่ามันต้องมีคาร์บอนไดออกไซด์เหลืออยู่ มาทำปฏิกิริยากับ ลิเธียมไฮดรอกไซด์ แล้วปรากฏว่ามันได้เป็นลิเธียมคาร์บอเนตบวกกับน้ำ อ่ะ ซึ่งข้อมูลของโจทย์ข้อนี้ลูก เขาบอกว่าหลังเกิดปฏิกิริยา มันมีลิเธียมคาร์บอเนตเกิดขึ้น สาม กรัม เขาให้ข้อมูลตรงนี้มา ดังนั้นเราจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการหาปริมาณของอีนี่ที่มันต้องใช้เพื่อเราจะหาปริมาณของนี่ ที่ใช้เพื่อให้เกิดอีนี่ สาม กรัม โอเคไหม ทีนี้ถ้าดูสมการที่ดุลแล้วลูก หนูจะได้ว่าโมลของ คุณครูใช้เป็น N ดีกว่าเนาะ โมลของคาร์บอนไดออกไซด์ต่อโมลของ ลิเธียมคาร์บอเนตเท่ากับอัตราส่วนเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ถูกไหม ถ้าเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ครูปรับเป็นแบบนี้ได้เลย ก็คือโมลของคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับโมลของลิเธียม คาร์บอเนต อ่ะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ โมลของคาร์บอนไดออกไซด์จะเท่ากับโมลของลิเธียมคาร์บอเนตที่เกิดขึ้นเลยเนาะ ซึ่งลิเธียมคาร์บอเนตลูก เขาให้มาเป็นกรัม หนูสามารถแปลง โมลของลิเธียมคาร์บอเนตลูกให้เป็น G ส่วน M ซึ่ง G ของลิเธียมคาร์บอเนตคือ สาม กรัม เขาให้มา สาม กรัมถูกไหมลูก แล้วหนูก็หารด้วยมวลโมเลกุลลูก มวลโมเลกุลของลิเธียมคาร์บอเนตลูก เท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดแปดแปด หาออกมาปุ๊บ หนูจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ โมล ดังนั้นหนูจะได้โมลของคาร์บอนไดออกไซด์ ที่ ถูกใช้ ในการทำปฏิกิริยาเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ โมล นั่นหมายความว่าโมลของคาร์บอนไดออกไซด์ตรงเนี้ยมันหายไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ โมล แล้วไอ้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ โมลเนี่ยมันทำให้ความดันหายไปเท่าไหร่ หนูก็หาความดันของ คาร์บอนไดออกไซด์ที่จำนวน ศูนย์จุดสี่ โมล อ่ะ หนูก็จะได้ว่า จาก จาก จากสูตร P โอเคไหม เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ส่วน V ตรงนี้ลูก เราจะหา จะหาอะไร จะหาความดัน ของ คาร์บอนไดออกไซด์ที่มันหายไป ที่หายไป ซึ่งไอ้ที่หายไปก็คือจำนวนโมลเท่ากับตรงนี้ หนูก็แทนความดันตรงนี้เลยลูก ความดันของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะเท่ากับจำนวนโมล ศูนย์จุดศูนย์สี่ คูณ R ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง คูณกับอุณหภูมิ เราหาไว้แล้ว สามร้อยห้า เคลวิน หนูก็เอา สามร้อยห้า มาใส่ตรงนี้ ส่วนด้วยปริมาตรของภาชนะก็คือ หนึ่ง ลิตร หนูจะได้ความดันของคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันถูกใช้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง เอ ที เอ็ม โอเคไหม อันนี้คือความดันของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกใช้ ที่ถูกใช้ในการทำปฏิกิริยานะ ดังนั้นหนูจะได้ ดังนั้นหนูจะได้ความดันของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันเหลืออยู่อะลูก ที่มันเหลืออยู่เนี่ย จากความดันตอนแรกก็คือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ลบด้วยความดันที่มันต้องหายไป เพิ่งหามาเมื่อกี้ตรงนี้ หนูจะได้ ศูนย์จุดสี่เก้า เอ ที เอ็ม ดังนั้นคำตอบตรงนี้ก็คือ ความดันของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ หลังจากเกิดปฏิกิริยาจะเหลือแค่ ศูนย์จุดสี่เก้า เอ ที เอ็ม จากตอนแรกที่เป็น หนึ่งจุดห้า เอ ที เอ็ม อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูข้อที่หกลูก ปอดของคนมีความจุประมาณ สี่จุดแปด ลิตร ที่อุณหภูมิของร่างกาย สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส และความดันภายในปอด หนึ่ง บรรยากาศ เขาบอกว่าปอดจะมีอากาศบรรจุอยู่กี่กรัม กำหนดให้อากาศมีแก๊สออกซิเจนร้อยละ ยี่สิบเอ็ด โดยปริมาตร และที่เหลือเป็นแก๊สไนโตรเจน อ่ะ ถ้านึกอะไรไม่ออกลูก วาดรูปก่อน รูปปอดลูก รูปปอด อ่ะ สมมติอันนี้คือปอดของครู เหมือนยกทรงเลยอ่ะในปอดมีอากาศลูก ซึ่งอากาศตรงนี้ก็คือมีออกซิเจนเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แล้วก็มีไนโตรเจน เขาบอกว่าที่เหลือให้เป็นไนโตรเจน ดังนั้นถ้ามีออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจนก็คือประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทีนี้อากาศตรงนี้ มี ปริมาตรเท่ากับ สี่จุดแปด ลิตร ปอดเนี่ยบรรจุ สี่จุดแปด ลิตรนะ ปอดบรรจุ สี่จุดแปด ลิตร อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เขาให้อะไรมาเขียนไปก่อนลูก ถ้าลองแปลงเป็นอุณหภูมิเคลวินคือ สามร้อยสิบ เคลวิน ทีนี้ความดันภายในปอดนะ หนึ่ง เอ ที เอ็ม อ่ะ ทีนี้โจทย์ถามว่าปอดจะมีอากาศบรรจุอยู่กี่กรัม กำหนดให้อากาศมีแก๊สออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรแรกที่เหลือเป็นแก๊สไนโตรเจน อ่ะ ทีนี้ข้อนี้ทำยังไงดีลูก พอนึกออกยัง ข้อนี้นะวิธีการนะ ถ้าเป็นเทคนิคของครูนะ คุณครูจะหาจำนวนโมล คุณครูจะหาจำนวนโมล อ่ะ เดี๋ยวครูเขียน step ไว้ตรงนี้ดีกว่า step นะ หา โมลรวม โมลรวมก็คือโมลของอากาศนะลูก จะหาจำนวนโมลของอากาศ ซึ่ง พอได้โมลของอากาศถูกไหมลูก เราก็จะรู้ เราก็จะรู้โมลของ แก๊สออกซิเจน แล้วก็โมลของ แก๊สไนโตรเจน เพราะเขาบอกร้อยละ ของแก๊สออกซิเจน แล้วก็ไนโตรเจนมาแล้ว โอเคไหม นึกออกไหม ถ้าโมลของอากาศ ถ้าโมลของอากาศ ถ้าโมลของอากาศเท่ากับ หนึ่งร้อย ดังนั้นโมลของแก๊สออกซิเจนก็ต้องเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เก็ตไหม เก็ตไหม นึกออกเนาะ ดังนั้นเด็กๆต้องหาจำนวนโมลรวม หรือจำนวนโมลของอากาศให้ได้ซะก่อน เราถึงจะรู้โมลของออกซิเจน แล้วก็โมลของแก๊สไนโตรเจน พอหนูรู้โมลปุ๊บ หนูก็เอาอีนี่ไปหาน้ำหนักเป็นกรัมลูก ได้กรัมของออกซิเจน แล้วหนูก็จะได้กรัม ของแก๊สไนโตรเจน แล้วหนูก็เอากรัมของ แก๊สออกซิเจนและไนโตรเจนมารวมกัน แล้วก็ตอบเป็นน้ำหนักของอากาศ ได้ไหม พอนึกออกไหม อ่ะ ดังนั้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย เราจะหา step ที่หนึ่งก็คือ step ที่หนึ่งคือตรงนี้ก่อน หาโมลรวมหรือจำนวนโมลของอากาศซะก่อนเนาะ ทีนี้ step ที่หนึ่ง หา N รวม จากสูตร P รวม คูณ V รวม เท่ากับ N รวม คูณกับ อาร์ ที อ่ะ พอได้สูตรอันนี้ใช่ไหมลูก หนู เราจะหา N รวมถูกไหม ดังนั้นหนูแทนตัวแปรตัวอื่นเลยลูก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ แทน P รวมลูก P รวมก็คือตรงไหน ตรงนี้ P รวมเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม V รวมก็คือ V ของปอดนะลูก ปริมาตรของปอดเท่ากับ สี่จุดแปด ลิตร เท่ากับ N รวมติดไว้ เพราะเราจะหา R เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง ลิตร เอ ที เอ็ม อ่ะ เถิบไปนิดนึง คูณกับโมลลบหนึ่ง คูณกับเคลวินลบหนึ่ง ส่วนอุณหภูมิก็คือ ตรงนี้เราหาไว้แล้ว สามร้อย อ้าว ไม่ใช่ สามร้อยสิบ เคลวิน อ่ะ ทีนี้หนูก็จะย้ายข้างหา N รวม ก็คือ N ของอากาศเนาะ หนูจะได้ N รวมเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า โมล อ่ะ ซึ่ง อี N รวมที่เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า โมลเนี่ยลูก มันก็คือ โมลของออกซิเจน บวกกับโมลของแก๊สไนโตรเจน ถูกไหมอ่ะ ทีนี้เราจะมาหากันลูก หากันว่าจำนวนโมลของแก๊สออกซิเจนเท่ากับเท่าไหร่ โดยจากความสัมพันธ์จากข้อมูลที่เขาให้มาด้านบน หนูดูตรงนี้ ก็คือเขาบอกว่าถ้าอากาศร้อยส่วนเนี่ย จะมีออกซิเจนอยู่ ยี่สิบเอ็ด ส่วน แล้วก็มีแก๊สไนโตรเจน เจ็ดสิบเก้า ส่วน นั่นหมายความว่า ถ้าอากาศ หนึ่งร้อย โมล จะมีแก๊สออกซิเจนอยู่กี่โมล ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด โมล ทีนี้ลองเทียบบัญญัติไตรยางศ์ลูก ถ้าอากาศมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า โมลล่ะ จะมีออกซิเจนกี่โมล ให้เอา ยี่สิบเอ็ด หาร หนึ่งร้อย คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า โมล มันจะได้คำตอบก็คือ มันเป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ หนูจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ สี่ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วหนูก็มาหาจำนวนโมลของแก๊สไนโตรเจนลูก ซึ่งความจริงนะ ข้อนี้ถ้าหนูรู้จำนวนโมลของแก๊สออกซิเจนแล้ว หนูสามารถหาจำนวนโมลของแก๊สไนโตรเจนได้เลย เพราะว่ามันบวกกันต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า โมลถูกไหม ดังนั้นครูสามารถตอบข้อนี้ได้เลยว่าแก๊สไนโตรเจนมีปริมาณโมลเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมล ซึ่งจริงไหม ถ้าเราจะหาตาม step ก็คือหนูต้องหาจาก concept เดิมก็คือถ้าอากาศ ร้อยโมล จะมีไนโตรเจน เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า เนาะ เจ็ดสิบเก้า โมล ทีนี้ความจริงนะมันมีอากาศอยู่แค่กี่โมล ศูนย์จุดหนึ่งเก้า โมล มันจะมีแก๊สไนโตรเจนเท่ากับ เจ็ดสิบเก้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ซึ่งมันได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมล จริงๆ อ่ะ จากนั้นลูก หนูก็แปลงโมลให้มันเป็นน้ำหนักเป็นกรัมลูก ซึ่งแปลงจากอะไร ถ้าเราจะแปลงจำนวนโมลของแก๊สออกซิเจนและแก๊สไนโตรเจนให้เป็นน้ำหนักที่เป็นกรัม หนูก็ใช้ ครูเปลี่ยนสีก็ได้ N เท่ากับ G ส่วน M เราจะหา G ถูกไหมลูก หนูก็ย้าย M ขึ้นไปคูณ หนูจะได้ G เท่ากับ N คูณกับ M โอเคไหม พูดง่ายๆคือ เปลี่ยนโมลให้เป็นกรัม ให้เอาจำนวนโมลคูณด้วยมวลโมเลกุล ตรงนี้คือมวลโมเลกุล อันนี้คือจำนวนโมล ดังนั้นหนูจะได้ เด็กๆลองลองเนาะ ถ้าเป็นมวลโมเลกุลของแก๊สออกซิเจน ก็คือ สามสิบสอง เนาะ หนูก็เอาจำนวนโมล จำนวนโมลก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ คูณด้วย สามสิบสอง หนูจะได้น้ำหนักเป็นกรัม เท่ากับ เท่ากับ หนึ่งจุดสองแปด กรัม อ่ะ ส่วนตรงนี้เหมือนเดิมลูก ถ้าหนูจะแปลงโมลให้เป็นกรัม จะหากรัม หนูก็จำนวนโมลคูณด้วยมวลโมเลกุล ตรงนี้หนูก็เอาจำนวนโมลที่เพิ่งหาได้เมื่อกี้ลูก คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมล คูณด้วยมวลโมเลกุลของแก๊สไนโตรเจน ซึ่ง ซึ่งเท่ากับ ยี่สิบแปด หนูจะได้ สี่จุดสอง กรัม จากนั้น หนูก็เอา หนึ่งจุดสองแปด กรัมของแก๊สออกซิเจน มาบวกกับ สี่จุดสอง กรัมของแก๊สไนโตรเจน ดังนั้นหนูจะได้น้ำหนัก ของอากาศ เท่ากับ หนึ่งจุดสองแปด บวกด้วย สี่จุดสอง เท่ากับ ห้าจุดสี่ กรัม อ่ะ คำตอบยาวมาก แต่เราก็ทำจนได้ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าเนาะ ถูกไหมเนี่ย ถูกแหละ ถูก อ่ะ โอเค พอแค่นี้ก่อน